สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมปี 2025 เป็นเทปส่งท้ายปีนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอกันอีกทีตอนปีใหม่ค่ะ ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นๆในวันนี้นะท่านผู้ชมเราขอสดุดีพี่น้องทหารกล้า 38 นายผู้เสียชีวิตเพื่อชาตินะคะท่านผู้ชมต้องบอกว่าสละชีวิตเพื่อชาติตั้งแต่นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อันนี้คือพี่น้องทหารของเรานะคะที่สละชีวิตเพื่อชาติ ก่อนที่เราจะมาพูดตอนวันนี้นะคะเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วก็มีรายงานว่าเราสูญเสียอีก 3 นายนะคะที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว โดยที่ พี่น้องโดนโจมตีด้วย BM 21 ค่ะ ซึ่งเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่น้องจริงๆนะ ซึ่งเรากะว่าเดี๋ยวปีใหม่นี้เราจะไปทำบุญอุทิศกุศลให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ซึ่งเราอยู่ไกลที่นี่เราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากไปกว่าการที่เราจะส่งเงินไปช่วยในเรื่องของการทำโรงทานแล้วก็ช่วยทำบุญอุทิศให้ท่านจากที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญให้ท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านทั้งหลายด้วย แล้วก็ ขอให้กำลังใจพี่น้องที่สูญเสียขาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขาที่ 9 แล้วยังไม่นับขาก่อนหน้านี้ที่เราสูญเสียก่อนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทุกท่านเป็นคนกล้าหาญนะคะ เราอยากจะส่งกำลังใจให้มาดูรูปนี้ท่านผู้ชมเป็นรูปของงานศพของสองทหารนะคะที่สละชีพเพื่อชาติ ตอนนี้เป็น นายกอนุทินนะคะกราบลงบนพื้นเลยท่านผู้ชมเป็นภาพที่สะเทือนใจมากเลยตอนที่เราเห็นครั้งแรกนี่แบบน้ำตาซึมมากๆ เพราะว่านานๆทีนะเราจะเห็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศนะก้มลงกราบนายทหารชั้นผู้น้อยท่านผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่ทำนี่คือทำถูกต้องแล้วนะคะเราว่าการกราบเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการกราบศพหรือว่าสรีระหรอกแต่ว่าเป็นการกราบหัวใจของคนที่เขากล้าหาญปกป้องชาตินะคะเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยจริงๆนะคะสองท่านแล้วเราก็เชื่อว่าท่านทำในสิ่งที่ดีที่สุดของอาชีพทหารแล้วนะคะการสละชีพชีวิตในสงครามก็คือเกียรติยศสูงสุดที่ท่านทำแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ พลทหารหรือว่าเป็นทหารชั้นผู้น้อยนะคะ ซึ่ง ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่ติ้งนะคะชาวจังหวัดอุบลราชธานีเธอก็เขียน แชร์ข้อมูลมานะคะเธอบอกว่าชอบข้อมูลน้องบีตรงที่มีหลักฐานอ้างอิงค่ะขอบคุณข้อมูลนะคะพี่ขอพูดเรื่องสงครามไทยแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังสักนิดนึงพี่ชายพี่เป็นนายสิบแต่อยู่เหล่าทหารพรานค่ะสมัยสงครามเขมรแดงออกลาดตระเวนจนพื้นเท้าลอกพองด้วยภารกิจลาดตระเวนโดยที่ไม่นับรวมจากการต้องปลอมตัวไปหาข่าวในเขตเขมรพี่ชายรอดจากสงครามแต่ครอบครัวเราสูญเสียจิตวิญญาณของเขาไป เขาเริ่มเปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆ ติดเหล้าหายออกจากบ้าน สุดท้ายเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังในวัยเพียง 50 ปีเท่านั้น สมัยนั้นเรายังไม่รู้จักโรค PTSD PTSD ย่อมาจาก Post Traumatic Stressful Disease ป่ะถ้าเราจำไม่ผิดนะ จะเป็นโรคที่ทหารเป็นกันเยอะนะคะ ก็คือ บางทีกลับบ้านมาจะเกิดอาการภาพหลอน นอนไม่หลับหรือมีอาการทางจิตนะคะ พี่ชายดิฉันถูกตราหน้าว่าตายเพราะเหล้าลูกเต้า ลูกเมียรู้สึกแย่ หลังการสงครามครั้งนี้เราคงต้องเยียวยาทหารจากโรค PTSD ร่วมกันทั้งประเทศ เพราะเขาเสียสละเพื่อพวกเรา เห็นพ่อแม่ชาวนางงกงกเงินด้วยวัยแห่งความร่วงโรยในงานศพของลูกชาย เพื่อทอดร่างรักษาแผ่นดินให้เราแล้วน้ำตาไหลอยากกราบแทบเท้าของคุณ และอยากเรียกท่านเหล่านี้ว่าพ่อแม่ของแผ่นดิน ด้วยความซาบซึ้งใจในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา ขอบคุณพี่ติ้งนะคะที่แชร์ความรู้สึกแล้วก็แชร์เรื่องราวของครอบครัวพี่มา ใครไม่สูญเสียไม่รู้ความรู้สึกแบบนี้หรอกพี่ แล้วก็ใครที่ไม่ได้อยู่ชายแดนอย่างพี่อยู่อุบลใช่ไหมบ้านหนูศรีสะเกษใครอยู่อุบลศรีสะเกษสระแก้วแถวนั้นน่ะ บุรีรัมย์สุรินทร์รู้ความรู้สึกนี้ดีค่ะ จะบอกให้ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะท่านผู้ชมที่เราด่าไอ้ฮุนเซนไอ้เห็บหมาไปนะก็มีท่านผู้ชมคนหนึ่งเขียนมาบอกว่า เข้าใจและสนับสนุนความรักชาติ แต่อย่าลืมนะว่าเราเป็นผู้หญิงและมีการศึกษาหรือเปล่า ต้องระวังภาษาที่ใช้แม้จะเห็นด้วยกับสิ่งที่พูดแต่สังเกตมาหลายครั้งแล้ว โอ้ย ท่านผู้ดีไอ้ฮุนเซนมันไม่ใช่พ่อโอเคป่ะ คุณไม่พอใจที่เราด่าไอ้ฮุนเซนคุณไปดูช่องอื่นเลยไป เพราะเราจะด่าให้หนักกว่านี้อีกไอ้เห็บหมาคนจันไรเพราะเราบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เราไม่มีความจำเป็นต้องเกรงใจคนอย่างมัน ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะที่ด่าไอ้ฮุนเซนเขมรเขาก็ด่า เมื่อ2วันที่แล้วเราเพิ่งจะเจอนะพี่น้องชาวเขมรคนหนึ่งนะเป็นคนที่รอดชีวิตมาจากทุ่งสังหารเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะคะเขาเล่าให้เราฟังว่าพ่อแม่นั้นเสียชีวิตจากเหตุการณ์ทุ่งสังหาร แต่ว่าเขารอดชีวิตมาได้ เพราะว่าแม่รู้ตัวอยู่แล้วว่าจะไม่รอดนะ เอาเงินให้คนขับรถ พาคนคนนี้มาละหนีออกมานะคะ โดยคำสุดท้ายที่แม่ให้ก็คือแม่ยื่นตุ๊กตาให้ตัวหนึ่ง ตอนนั้นเขาอายุประมาณเขาบอกเขาจำไม่ได้ ประมาณ 4-6 ขวบเขาจำอายุ exact ของเขาไม่ได้นะคะ แล้วแม่ก็สวมสร้อยพระให้1เส้นนะ ตอนนั้นเขาไม่รู้อะไรเลย เขารู้แต่ว่าพี่ผู้ชายที่เป็นคนขับรถเนี่ยพากันหนีมาสุดท้ายเขารอดที่ค่ายผู้อพยพในประเทศไทย แล้วคนคนนี้เขาก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ย มันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครได้ไปที่กัมพูชาจะเห็นพิพิธภัณฑ์ที่เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วเอาหัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลกเต็มเลยมันเป็นภาพที่หดหู่มากเพราะตอนนั้นมีชาวกัมพูชาเสียชีวิตถึง2ล้านคนนะที่เขาเรียกว่าทุ่งสังหารนะแล้วตอนนั้นเนี่ยที่มันฆ่าส่วนใหญ่มันจะฆ่าพวกประชาชนนักศึกษานะนักธุรกิจคนที่มีสตางค์นะคะคนที่เป็นนักวิชาการคนที่มีหน้าที่การงานดีๆมันเอาไปหมดเลยเพราะว่ามันต้องการให้เหลือแค่ คนที่เป็นชาวนาชาวไร่ไร้การศึกษาแล้วก็ยากจนเพื่อที่ว่ามันจะได้ควบคุมง่ายส่วนคนที่มีการศึกษาคนที่มีสตางค์พวกนี้มันฆ่าหมดรวมถึงพ่อแม่ของพี่คนที่เขาเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังด้วยนะคะเพราะว่าพ่อแม่เขาเป็นนักธุรกิจตอนนั้นเขามีตังค์แล้วเขาก็บอกว่าเขาหลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในค่ายผู้อพยพในไทยนะคะเขาก็พลัดพรากจากพี่ที่เป็นคนขับรถไปเลยแล้วเขาก็บอกว่าทุกวันนี้ก็ไม่ทราบว่าชะตาชีวิตของพี่ที่เป็นคนขับรถนั้นเป็นเช่นไรแต่ว่าเวลาทำบุญนึกถึงพ่อกับแม่แล้วก็นึกถึงพี่คนขับรถคนนี้เสมอนะคะสุดท้ายเขาก็ได้ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสโดยการอุปการะของชาวฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ได้มีการศึกษาที่นั่นได้สัญชาติฝรั่งเศสเมื่อเรียนจบก็สมัครงานมาทำงานที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็มาแต่งงานกับคนไทยที่นี่เขาบอกเลยว่าฝากน้องบีนะบอกทหารไทยว่าจัดหนักไอ้ฮุนเซนไปเลยถล่มมันไปเลยเพราะว่าตลอด 40 ปีที่ผ่านมาคนกัมพูชาเจ็บปวดมานานแล้วนะคะแล้วก็นี่เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้จัดการมันให้มันได้เปลี่ยนภพภูมิไปอยู่ที่อื่นเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นความเจ็บปวดของชาวกัมพูชาอย่างเดียวนะท่านผู้ชมมันเป็นความเจ็บปวดของคนไทยด้วย ที่ตลอดหลาย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนไอ้แก๊งคอสแกมเมอร์เนี่ยหลอกเงินไปเป็นแสนล้านไม่ใช่เป็นแสนบาทนะแสนล้านบาทที่มันเอาไปหลายคนหมดเนื้อหมดตัวหลายคนต้องฆ่าตัวตายหลายคนถูกหลอกไปแล้วก็ไปซ้อมไปทรมานไปทำคือมันเลวต้องพูดอย่างนี้มันเป็นคนเลวดังนั้นเราไม่มีความจำเป็นจะต้องมีความเกรงใจมันนะคะดังนั้นก็คือเราก็ให้กำลังใจนะพี่น้องทหารเช่นเดียวกันแล้วถ้าเกิดคุณไม่ชอบที่จะให้เราด่าฮุนเซนคุณก็ไปดูช่องอื่นแล้วจะบอกว่าช่องอื่นบางช่องด่าหนักกว่าเราอีกนะคะอันนึงที่เราจะบอกก็คือว่าอย่างความรู้สึกนอกเหนือจากชาวคัมโบเดียที่เขาพูดแล้วเนี่ยยังมีความรู้สึกของคนที่เขาต้องไปอยู่ค่ายผู้อพยพด้วยนะคะเช่นคนนี้เขาเขียนว่าผมเป็นคนศรีสะเกษหมู่บ้านผมพื้นที่สีแดงผมแค่ถามว่าเมื่อไหร่ผมจะได้กลับบ้านผมอยากกลับบ้านคุณมาด่าผมว่าผมไม่รักชาติบางคนบอกว่าผมเป็นญาติกับเขมรลองระเบิดลงที่กรุงเทพแล้วเขาให้พวกคุณไปอยู่ศูนย์อพยพที่สระบุรีนอนรวมกับคนอื่นขี้เยี่ยวร่วมกับคนอื่นกลับบ้านไม่ได้ ไม่รู้จะได้กลับบ้านวันไหน ผมให้คุณแค่ 3 วันไม่ต้องรอนาน คุณจะถามผมแบบนี้ไหมผมท้าเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของผู้อพยพที่อยู่ชายแดนจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่าที่คือเขาเองอ่ะเขาก็อยากให้ปิดจบ แต่เขาก็อยากกลับบ้าน เพราะเขาอยากจะได้ไปทำไร่ไถนาไปทำงาน เพราะมาอยู่อย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องหนีอีกนานเท่าไหร่ เพราะถ้ามันไม่จบก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนึงได้กลับบ้าน เดี๋ยววันนึงก็ต้องหนีอพยพออกมา คือถ้ามันไม่จบ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วเขาไม่มีสตางค์เข้ามา เขาไม่มีอะไรจะกินนะ แล้วก็บ้านเรือนก็เสียหาย เพราะว่าคนอย่างมัน คนอย่างไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะ มันถล่มทั้งโรงเรียน มันถล่มทั้งโรงพยาบาล มันถล่มบ้านคน คุณจะไปเกรงใจอะไรมันไม่เข้าใจนะ คนบางคนเนี่ยมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์นะ สมควรแล้วเนี่ย ท่านพลเอกกิติพงษ์สัจจนุกุลกิจท่านเขียนบอกว่าไม่อยากเรียนรอดอหนีเกณฑ์ทหารไม่เคยไปเหยียบภูมิประเทศตามแนวชายแดนสักครั้งอย่ามาทำเป็นกูรูสู่รู้วิจารณ์การรบทหารเขาฝึกเขารบกันมาเกือบทั้งชีวิต ขอบคุณที่ท่านพูดแทนใจความรู้สึกของคนนะคะ เพราะว่าบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของทหาร วิพากษ์วิจารณ์ว่าเมื่อไหร่จะจบสักที เราควรจะเจรจาโน่นนั่นนี่คือเนี่ย Cambodian เขาบอกว่า Cambodians need peace นะ ที่ผ่านมากัมพูชาต้องการกับความสงบมาโดยตลอดแต่ดูมันปี 1967 มันรบกันเองกัมพูชาระหว่างกัมพูชา 1996 กัมพูชากับเวียดนาม 2011 กัมพูชากับไทย 2017 กัมพูชามีปัญหากับลาว และปัจจุบันมันก็มีปัญหากับประเทศไทยอีก ทะเลาะกับเพื่อนบ้านเขาไปหมด ดังนั้นตัดจบเหอะขอร้องนะ เราจะด่าจนกว่ามันจะได้ไปอยู่ในภพภูมิใหม่ที่สำคัญท่านผู้ชม อันนี้มันมี ข้อมูลออกมาอีกนะ ตอนนี้เผยแพร่กันเยอะมากนะ นี่เราปริ้นมาจากไทยรัฐออนไลน์แล้วก็อีกหลายๆเพจนะเขาบอกว่า ในปี 2538 ฮุนมาเน็ตได้เดินทางไปเรียนที่วิทยาลัยการทหารแห่งสหรัฐ หรือ West Point โดยได้รับทุนจากรัฐบาลไทยเขาเขียนว่า using a Thai scholarship และเป็นชาวกัมพูชาคนแรกที่ได้เข้าเรียนในโรงเรียน West Point ที่นี่นะคะ เนี่ย ไอ้ฮุนมาเน็ตมันได้ไปเรียนจริงๆเหรอ จากทุนไทยนะ เราก็ไปหามาจากอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าฮุนมาเน็ตเติบโตและได้รับการศึกษาทั่วไปในพนมเปญและเคยเข้ารับการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในประเทศไทยเป็นระยะเวลา 2 ปี ก่อนจะไปศึกษาวิทยาลัยการทหารเวสต์พอยต์ปี 2542 โดยเป็นบัณฑิตชาวกัมพูชาคนแรกของสถาบัน และเป็นหนึ่งในนักเรียนนายร้อยต่างชาติเพียง 7 คน ที่สำเร็จการศึกษาปีนั้นฮุนมาเน็ตได้เรียนโรงเรียนเวสต์พอยต์ในขณะที่นักเรียนไทยหลายคนอยากไปแต่ไม่ได้ไปนี่ ดูมัน มีอีกนะที่เขาเขียนบอกว่าอันนี้เป็นภาพของฮุนมาเน็ตที่ได้รับทุนจากรัฐบาลไทย เป็นโควต้าจากโรงเรียนนายร้อยจปรของไทยภายใต้รัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะและที่ได้เข้ามาเรียนเวสต์พอยต์ก็เพราะบารมีของพ่อมันที่เข้ามาเจรจากับผู้บัญชาการทหารระดับใหญ่ของไทยในยุคนั้นพูดง่ายๆ คือใช้เส้นสายช่วยลูกมันนั่นแหละ ในขณะที่นักเรียนนายร้อยของไทยอยากได้ไปแต่ไม่ได้ไปเห็นป่ะ ทีนี้เราก็ไปหาข่าวจากต่างประเทศว่ามีใครพูดด้านนี้บ้างหรือเปล่าก็มีนะภาคภาษาอังกฤษเขาเขียนขึ้นมาอันนึงนะคะ เป็นหัวข้อ History and Education of Cambodian Prime Minister ก็คือเป็นประวัติกับการศึกษาของนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเขาเขียนบอกว่าในปี 1995 นะคะเขาไปเรียนที่ United States Military Academy at West Point on a Thai scholarship and became the first Cambodian to graduate from the academy in May 1999 บอกว่าเขาไปสหรัฐอเมริกาเรียนที่ West Point โดยได้ทุนจากรัฐบาลไทย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สื่อต่างชาติเขาเขียนดังนั้น มันเป็นงูเห่าเห็นยัง เห็นหรือยัง ตาสว่างหรือยัง ก่อนที่จะมาบอกว่าโอ้ยไปด่าฮุนเซน ช่วยดูภาษาตัวเองด้วยนะ ดูเป็นคนไม่มีการศึกษาโน่นนั่นนี่ นี่ไง มันขโมยการศึกษาจากคนไทยไปไง แทนที่คนไทยจะได้แล้วเสือกไม่ได้ แล้วให้มันไป แล้วเป็นไง ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเป็นไง แหกไหมล่ะ สุดท้ายมันก็กลับมาฆ่าพวกเรานะคะ เอาล่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีพี่น้องชาวลาวคนหนึ่งนะ เขาเขียนคอมเมนต์เข้ามานะคะ เขาบอกว่า Hello, I am Laos person live in US for 45 years นะเขาบอกว่าฉันเป็นคนลาวที่อาศัยอยู่ในอเมริกามา 45 ปีแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่า To me, I wish Thai finish Cambodia and after Thai finish Cambodian and build fence would give 1,000 for help Thai governments to build the fence. I love Thai people. I have a lot of Thai friends in state I live in. อ๋อ ความหมายของพี่เขาก็หมายความว่าอยากให้ไทยจบกับกัมพูชาไปเลย แล้วถ้าเกิดไทยได้จบกับกัมพูชาเนี่ยพี่เขาจะช่วยบริจาคเงิน 1,000 เหรียญเพื่อให้ช่วยรัฐบาลไทยในการสร้างกำแพงใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขารักประเทศไทยรักประชาชนชาวไทยแล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ขอบคุณพี่คนลาวคนนี้มากเลยนะคะ ชื่อพี่สานิตพงธานะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วก็ท่านผู้ชมล่าสุดเมื่อวานนี้เราก็ได้มีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวเป็นแห่งที่ 5 นะคะ ที่บึงกาฬใช่ไหม ที่บึงกาฬที่ ระหว่างบึงกาฬกับบริคำใสนะคะซึ่งในหลวงพระราชินีก็เสด็จด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเรากำลังจะสร้างในปี 71 จะสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว เขาเรียกว่าอะไรนะลำดับที่ 6 ที่สวรรณเขตใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ที่สารวันที่สารวันกับอุบลราชธานีนะคะเห็นไหมเราเป็นมิตรภาพกันเราเป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็พอเราเป็นมิตรภาพกันเราก็สร้างสะพานเนี่ยเชื่อมต่อหากันไปมาหากันได้ส่วนประเทศไหนที่ไม่เป็นมิตรก็ไม่ต้องไปสร้างสะพานให้สร้างเฟนส์อย่างที่พี่คนนี้เขาพูดเลยนะคะก็คือสร้างกำแพงสร้างรั้วไม่ต้องให้มันโผล่เข้ามานะคะคนไหนที่ไม่เป็นมิตรกับเราเราก็ไม่ต้องเป็นมิตรกับมันนะคะปิดไปเลยไม่ต้องเป็นโผล่หัวเข้ามาส่วนใครที่เป็นมิตรกับเรานะคะนี่ล่าสุดรัฐบาลลาวนะคะโดเนท 200,000 เหรียญสหรัฐให้กับประเทศไทยในการที่จะฟื้นฟูเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณรัฐบาลลาวนะนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์ The Laotian Times นะคะที่จริงๆแล้วประเทศลาวเองก็ลำบากเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ยังคงช่วยประเทศไทยบริจาคมา 200,000 เหรียญเพื่อช่วยฟื้นฟูนะคะเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ขอบคุณรัฐบาลลาวด้วยนะคะแล้วก็ ล่าสุดนะไอ้ฮุนมาเน็ตนะบอกให้มันก็รีบโทรไปหา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรูบิโอนะคะของสหรัฐให้ช่วยเจรจาหยุดยิงเพราะไอ้ล่าสุดที่มันมี meeting GBC เจรจาหยุดยิงเนี่ยจริงๆแล้วสหรัฐเขาไม่ได้สนแล้วนะคะจริงๆมันเป็นความกดดันของจีนมากกว่าที่มันต้องร่วมประชุมกันนะคะในคราวนี้เมื่อวันที่22ที่ผ่านมาแล้วมันบอกว่าถ้าเกิดดีเนี่ยมันรีบปิดจบนะครึ่งชั่วโมงมันรีบปิดจบแล้วมันบอกว่าถ้าเกิดดีวันที่27จะไปต่อนี่เป็นการกดดันของจีนนะท่านผู้ชมเพราะว่าอเมริกาตอนนี้เขาไม่ได้สนเรื่องของไทยกัมพูชาแล้วเขาเบนเข็มไปสนใจเรื่องของเรือบรรทุกน้ำมันที่เวเนซุเอลากับการที่ทรัมป์ต้องการจะยึดเกาะกรีนแลนด์นะคะเดี๋ยวเราพูดให้ฟังในอนาคตก็ได้เรื่องนี้นะคะซึ่งตอนนี้ทรัมป์ก็ไม่ได้สนใจแล้วนะคะเขาสนใจเรื่องของเวเนซุเอลาแล้วทรัมป์ก็บอกว่าไอ้เรือบรรทุกน้ำมันที่เขายึดมาได้เนี่ยเขาจะขายน้ำมันเอาเงินเข้ากระเป๋าอเมริกาซะเลยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะผลประโยชน์ของอเมริกาอันไหนที่เป็นผลประโยชน์อเมริกาเขาไปทางนั้นมากกว่าดังนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเขาจะสนใจคำร้องขอของไอ้ฮุนมาเน็ตที่มันโทรไปหรือเปล่าเมื่อวานมันบอกมันโทรไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะสุดท้ายแล้วก็คือทำไมมันไม่โทรมาที่ประเทศไทยเพื่อมาขอหยุดยิงกับเราล่ะฮะอยากจะรู้นะคะ ต่อมาอ่ะมีพี่น้องคนลาวถามเรานะคะว่าพี่บีผมเป็นคนลาว ตอนนี้ถือใบเขียว 10 ปีจะมีผลกระทบอะไรไหม คุณหมายถึงเรื่องของการเดินทางใช่ไหมคะ แล้วอีกคนนึงถามว่าสวัสดีค่ะน้องบีอยากรบกวนถามเกี่ยวกับเรื่องของการแบนคนลาว คือเขาแบนคนลาวที่เป็นUS citizen ด้วยไหม สามีพี่เป็นคนลาว แกมาเที่ยวไทยแต่ว่าแกเป็น US citizen จะมีปัญหาไหม ขอบคุณค่ะ เพราะว่าเขาจะกลับวันที่ 22 เดือนหน้าแม่เขาโทรมาเร่งให้กลับบ้านก็กลัวจะเข้าอเมริกาไม่ได้เลยถามผู้รู้ก่อนอ่ะสำหรับ 2 คนที่เป็นที่ถามเกี่ยวกับประเทศลาวนะคะ เมื่อวานเราไปที่สนามบินถามตมให้เลยค่ะ ตมบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีใบเขียวแล้วนะคะ หรือว่าคุณเป็น US citizen แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยค่ะ คุณยังเดินทางไปที่ประเทศไทยหรือไปที่ประเทศลาวได้เป็นปกตินะคะ เขาไม่ต้องกังวล คนที่กังวลคือคนที่ มีวีซ่า อันนี้เขาอาจจะไม่ให้เข้า แต่คนที่ถือใบเขียวแล้วนะคะ และคนที่เป็น citizen แล้วไม่ต้องกังวล อันนี้เรา confirm จากตมให้เมื่อวานนี้เราไปที่สนามบินมาเราถามให้เลยนะคะ ส่วนคนที่ถามว่าพี่บี ถ้าเกิดผมจะเนรเทศตัวเองกลับบ้านนะคะ โดยการ register การเนรเทศตัวเอง CBP Home Apps เนี่ยยังใช้ได้อยู่ไหม เขามีกำหนดไหมไม่มี นี่ท่านผู้ชมดูซิ Homeland Security เขาออก Black Friday มาเลยเห็นไหมเขาบอกว่าเน่กลับบ้านไปเลยนี่มีโบนัส 1,000 เหรียญนะคะ ดาวน์โหลด CBP Home Apps แล้วกลับบ้านแถมมีแพ็กเกจที่ดีกว่านั้นอีก ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครกลับบ้าน Register กลับบ้านก่อนปีใหม่นะคะ ได้มากกว่า1,000เหรียญด้วยค่ะ เขาให้ 3,000 เหรียญเลย ถ้าเกิดใคร Register ตอนนี้แล้วกลับบ้านก่อนปีใหม่นะคะ แต่หลังจากนั้นใครที่จะกลับบ้านก็ยังได้1,000เหรียญเนี่ยเห็นไหมมีแบบ Black Friday ให้ด้วยนะคะ เป็นของขวัญก็นั้นงั้นถ้าเกิดใครที่คิดจะกลับบ้านเองก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ทางสถานทูตสหรัฐในประเทศไทยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยใครที่คิดว่าจะทำการโกงวีซ่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะมีการ screening มากขึ้นเกี่ยวกับพวกที่ต้องการที่จะมาฉ้อฉลในการมาขอวีซ่าแล้วถ้าเกิดใครที่พบเห็นการขอวีซ่าที่มีการฉ้อฉลให้ report ไปที่สถานทูตสหรัฐในไทยได้เลยนี่เป็นเว็บไซต์ของเขานะคะ เขาประกาศออกเลยว่าใครที่คิดจะมาฉ้อฉลเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าบอกเลยว่ารายงานเขาไปได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะตรวจสอบให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านผู้ชมจำได้ไหมที่เราพูดถึงเรื่องของการทำลี้ภัยปลอม แล้วเขาจะมีการส่งไปประเทศที่ 3 นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มที่จะทำแล้วนะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาคือเดือนนี้นะคะ ICE เนี่ย ได้ยื่นคำร้องต่อศาล Immigration ให้มีการยกเลิกคำร้องขอลี้ภัยไปแล้วกว่า 8,000 เคส เพราะ ICE อ้างว่ารัฐบาลนั้นสามารถหาที่ปลอดภัยประเทศที่ 3 ให้กับคนเหล่านี้ไปอยู่ได้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้ดูก็สามารถดูได้ในเทปของอาทิตย์ที่แล้วนะ เท่าที่เราจำได้ก็มีอูกันดานะคะเซาท์ซูดาน มีประเทศกินี อิควิทอเรีย อีกินีว่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะในเซาท์แอฟริกา แล้วก็มีที่ปานามา มีที่ คอสตาริกานะเอลซัลวาดอร์ เอกวาดอร์นะคะ แล้วก็มีประเทศกัวเตมาลา แล้วก็เม็กซิโกมั้งที่เขาจะส่งไปประเทศที่ 3สำหรับคนที่เขาคิดว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเขาจะส่งไปสำหรับใครที่จะทำการลี้ภัยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูเทปนั้นย้อนกลับไปดูนะ เพราะตอนนี้ ICE เริ่มจะส่งไปประเทศอื่นแล้วนะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะให้อยู่ที่นี่ได้ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมามีการจับกุมชายชาวทิเบตนะคะ ซึ่งเป็นคนรับจ้างทำลี้ภัยปลอมนะคะ โดยคนนี้จะโดนติดคุก 27 เดือนนะคะ ซึ่งคนนี้เป็นคนชาวทิเบตนะคะ แล้วก็ต้องจ่ายเงินคืนให้กับรัฐบาลเป็นเงิน 170,000 เหรียญ เพราะว่าตั้งแต่ปี 2007 ถึงปี 2018 ชายคนนี้เนี่ยได้รับจ้างทำการ เขาเรียกว่าส่งลี้ภัยปลอมเนี่ยนะคะ โดยคิดเคสละ 5,000 เหรียญนะคะ กว่า 100 เคสเลยทีเดียวนะคะ ว่าใครอยากจะมาทำลี้ภัยมาทำกับฉัน จ่าย 5,000 เหรียญนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็หนีไปอยู่ที่แคนาดา แต่ว่านะคะก็มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนจากแคนาดากลับมารับโทษที่อเมริกา ซึ่งคนนี้เนี่ยจะต้องติดคุกนะคะไป 27 เดือนจากข้อหาที่ ไปช่วยเหลือในการทำไปช่วยคนทำลี้ภัยปลอมนะคะ กว่า 100 เคส คิดเคสละ 5,000 เหรียญสุดท้ายก็ไม่รอดนะอันนี้เราเอามาให้ดูนะคะ แล้วก็มีคนถามเราเรื่องของ USCIS นะ ล่าสุด USCIS เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารูปของคุณเนี่ยเก่าเกินกว่า 3 ปีนะคะ เขาจะให้คุณไปถ่ายรูปใหม่นะคะ แล้วก็ไปทำ fingerprint ใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งมันมีคนถามเราเกี่ยวกับไอ้เรื่อง facial recognition ที่สนามบินด้วยเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ที่เขาจะมีการถ่ายรูปที่สนามบิน นะ แล้วก็จะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือมันจะมีอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากังวลไหมเราพูดตรงว่าการทำ facial recognition ก็คือการที่ เขาจะให้ทำ process ถ้าพูดแบบตรงๆ คือเขาจะได้ทำ process ในการที่คุณจะเข้าสนามบินเข้าออกสนามบินได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องรอคิวยาว เพราะเดี๋ยวนี้พอถ่ายรูป capture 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 ปุ๊บมันเข้าได้เลย มันเข้าได้เลย มันเร็วท่านผู้ชม แต่ มันก็มีผลประโยชน์แฝงตรงนั้นด้วยตรงที่ว่าถ้าเกิดเขากำลังคิดว่าเขาจะตามจับคุณอยู่นะคะ เขาสามารถที่จะจับคุณตรงนั้นได้เลย เท่ากับว่าคุณเข้าไปให้เขาจับนั่นเองง่ายที่สุดเป็นคำตอบที่แบบสุดง่ายไอ้เรื่อง facial recognition คือเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้การเข้าออกสนามบินเนี่ยได้เร็วขึ้นในการทำ process ของทางตม.ได้เร็วขึ้น แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยจับคนร้ายได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันกับการที่ USCIS เนี่ยเขาเรียกคุณไปถ่ายรูปแล้วไปทำพิมพ์ลายนิ้วมือใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีคดีปุ๊บนะ แล้วเกิดคุณไปถ่ายรูปนะคะ และเขา recognize ได้ หรือคุณไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วเขา recognize ได้ปุ๊บ เขาจับคุณได้ตรงนั้นเลย เท่ากับคุณเป็นเหยื่อเข้ามาติดกับให้เขาจับคุณเอง นั่นเอง นี่เป็นคำตอบแบบโคตรง่ายสุดๆนะคะ ไม่ต้องคิดซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ทีนี้รวมไปถึงคนที่ถามเราว่าพี่ ตอนนี้ได้ข่าวว่า ICE เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ TSA เขาแชร์ข้อมูลกับ ICE เนี่ย มันเป็นอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่านะคะ เราจะบอกว่าท่านผู้ชม TSA เขาแชร์ข้อมูลกับ ICE มานานแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้บอกเรื่องนี้กับท่านผู้ชม เพราะเรามีความรู้สึกว่าจะบอกให้เกิดความกังวลไปเพื่ออะไร แต่ก็เราจะพูดเลยว่าเขาแชร์ข้อมูลให้กับ ICE เนี่ยมานานมากแล้ว แต่ว่านักข่าวเพิ่งรู้นักข่าวก็เลยเพิ่งเอามาปูดเท่านั้นเอง ดังนั้นก็คือที่คุณบิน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 ไปทั้งหมดเนี่ยเขาแชร์ข้อมูลมานานแล้วนะคะ ไม่ได้เพิ่งแชร์ แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ด้วยซ้ำไป ทีนี้คำถามก็คือว่าเฮ้ยบางคนกลัว อย่างคนที่เป็นโรบินฮูดก็ต้องถามตัวเองว่าคุณมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคดีอาชญากรหรือมีอะไรเป็นการฉ้อฉล หรือเป็นทำอะไรที่มันผิดมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า เพราะคำว่าอาชญากรบางคนคิดว่ามันจะเป็นแค่เรื่องฆ่าคนตายเรื่อง DUI แต่ถ้าเกิดคุณฉ้อฉลเรื่องของการสมัครใบเขียว คุณไปทำลี้ภัยปลอมโน่นนั่นนี่เนี่ย บางทีมันรวมหมดแล้วทีนี้พอไปที่สนามบินคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะโดน เพราะหลายคนเราพูดแล้วท่านผู้ชมว่าเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะมันเป็นการใช้ความเสี่ยงของตัวคุณเอง แต่ถามว่าโดยหลักการโรบินฮูดยังบินได้ไหมยังบินได้โดยการใช้หน้าพาสปอร์ตแต่หมายความว่าคุณจะโดนจับไหมไม่ว่าคุณจะเดินไปตามท้องถนน คุณจะขับรถ คุณจะขึ้นเครื่องบิน คุณมีสิทธิ์โดนทั้งนั้นนะคะนั่นก็คือเป็นการที่คุณจะใช้ความเสี่ยงของตัวคุณเองแต่ถามว่าทาง ICE กับ TSA เขาแชร์ข้อมูลกันมานานแล้วหรือยังเขาแชร์กันมานานแล้วเขาไม่ได้เพิ่งแชร์ นักข่าวมันแค่เพิ่งเอามาปูด แล้วถ้าเกิดเขาต้องการที่จะจับคุณน่ะเขาจับคุณไปตั้งนานแล้วเขาจับคุณไปตั้งแต่รอบที่คุณบินรอบที่แล้วที่ผ่านมาแล้วตั้งนานแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยถ้าเขาอยากจะจับใคร ถ้าเขาอยากจะได้ใครมันไม่ได้ยากท่านผู้ชมขนาดอุสมาบินลาดินที่อัฟกานิสถานขนาดซัดดัมเขายังไปเอาไปรวบตัวมันมาได้เลยแล้วคุณอยู่ที่เนี่ย ทำไมเขาจะหาคุณไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็น priority เป็นเป้าหมายที่เขาอยากจะได้คุณหรือเปล่าแค่นั้นเองนะดังนั้นเราถึงได้บอกว่าในหลักการยังบินบินได้อยู่ ในเรื่องของการแชร์ข้อมูลเขาแชร์มานานแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีของ Immigration นะคะเขามีการพัฒนาเทคโนโลยีไปสูงกว่านั้นอีกนะคะ ซึ่งถ้ามีเวลาเราจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพราะจริงๆแล้วเรามีหลายเรื่องหลายราวที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพราะหลายคนถามด้วยว่าพี่ไอตอนที่เขาสัมภาษณ์ใบเขียวทำไม USCIS จับตอนที่สัมภาษณ์ด้วยนะคะ ซึ่งอันนั้นเรามีข้อมูลแล้วเราอธิบายได้นะคะว่าทำไมรวมไปถึง ไอเรื่องของการเรียนการพัฒนาตัวเองเราก็อยากจะพูดนะหลายหลายต่อหลายเรื่องยังไม่ได้พูดแต่เดี๋ยวเรามาทยอยเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง รวมถึงการเช็คโทรศัพท์กับตม.ด้วย เราก็จะมีเรื่องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเช่นเดียวกันนะคะ ต้องทยอยทยอยมา เพราะว่ามันมีหลายเรื่องแทรกซึมเข้ามาทำให้เราต้อง delay ไปแล้วพูดไม่ได้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ